สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่แน่นอนครับวันนี้ก็เช่นเคยครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะก็ฝากร้านด้วยนะฮะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้มีล้อมือสองนะครับบอกเลยสภาพ เยี่ยมเยี่ยมให้เลยครับสภาพน้องๆใหม่ๆเลยฮะนี่อย่างที่เห็นอยู่สามชุดด้านหลังครับก็มีในส่วนของขอบสิบแปด สองชุดแล้วก็มีขอบยี่สิบ น้องๆป้ายแดงเลยของ Legender นะนี่ก่อนที่จะเข้ามาในส่วนของดูรายละเอียดครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีฮะนี่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับสายล้อแท้ขอบสิบแปดเริ่มต้นจากชุดนี้เลยนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของล้อแท้ Fortuner ที อาร์ ดี ครับตัวนี้บอกเลย limited หายากมากๆนะครับใครที่หาอยู่มองหาอยู่ครับชุดนี้นะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเจ้า ที อาร์ ดี Fortuner ล้อแท้ครับนี่ตรงสังเกตนะครับตรงล้อแท้นะว่าสังเกตตรงไหนเอ่ยตรงนี้จุดสังเกตแรกๆเลยนี่ ที อาร์ ดี นะครับ ที อาร์ ดี นะฮะสังเกตตรงด้านหน้าได้เลยแล้วก็ในส่วนของจุดอีกจุดหนึ่งสำคัญนะครับในส่วนของอ่า อ่าอ่าน็อตล้อนะครับก็จะมีในส่วนของรูตรงนี้จะต้องใส่เป็นขอบอ่าน็อตน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์อื่นจะเป็นในส่วนของของเทียมนะก็ของเลียนแบบอ่ะตัวนี้ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยตัวนี้จะรูใหญ่ๆแบบนี้ครับก็เป็นในส่วนหัวหัวน็อตเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะก็ แท้สามารถถอดได้นะครับคุณลูกค้านะนี่สามารถถอดได้อย่างนี้เลย อ่าถ้าแท้ <laughs> ไม่ออกมันแข็งต้องหาอะไรกระเทาะนิดนึง อ่ะดูตรงนี้ครับเดี๋ยวจุดสังเกตต่อไปครับนี่ หลังก้าน ที อาร์ ดี นะครับแล้วก็จุดที่สังเกตง่ายๆอีกหนึ่งจุดครับมองหาสัญลักษณ์นี่เลย เอ็นไกนะครับนี่ล้อแท้ต้องมีอย่างนี้นะฮะเอ็นไกนะฮะอ่าจุดสังเกตเอ็นไกตรงนี้เลย ที อาร์ ดี ล้อแท้นะครับ เอ็ม ที Thailand นะครับผมอ่าก็ในส่วนของล้อนะครับล้อกว้างแปดนิ้วครับอ่าล้อกว้างแปดนิ้ว ขอบสิบแปดกว้างแปดนิ้ว อ่าอันนี้ก็บอกเลยสภาพล้อเดิมๆสีเดิมด้วยครับคุณลูกค้านะเดี๋ยวดูสภาพหน่อยสภาพล้อทั้งสี่ล้อเป็นไงเอ่ยอ่าหนึ่งวงนะ อ่าแล้วก็วงที่สอง อ่า วงที่สอง วงที่สาม อ่าวงที่สามมีรอยนิดๆนะครับนี่นิดหน่อยนะฮะนะมีรอยนิดนึงอ่า ถ้าไม่ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็แทบแทบมองไม่เห็นนะฮะ วงที่สี่ อ่าสวยๆเลยครับก็ขออนุญาตย้ำว่าเป็นในส่วนของล้อเดิมครับสีเดิมล้อเดิมครับไม่ผ่านการทำสีไม่ผ่านการซ่อมนะฮะก็ไม่ซ่อมแตกไม่ซ่อมดุ้งสีเดิมแน่นอนครับอ่าก็ยางวันนี้จัดในส่วนของ โตโยโอ้โหยางโตโยด้วยนะเจแปนด้วยนะฮะนี่ขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปดปียางก็สิบแปดนะฮะปีสิบแปดนะโอ้โห ใครที่เล่นอยู่หาอยู่บอกเลยครับรีบให้ไวนะชุดนี้นานๆทีมีมานะฮะสำหรับยางก็ถังดอกยางทั้งสี่เส้นก็พร้อมใช้งานนะฮะอ่าเส้นที่สองเป็นไงเอ่ยอ่าเส้นที่สามหน่อยสิเส้นที่สาม โอ้โห ถ้าใครบอกแพงข้ามไปก่อนนะครับชุดนี้นะอ่าเส้นที่สี่อ่ะเดี๋ยวมาอยู่ที่ราคาเลยแล้วกันครับล้อแท้ ที อาร์ ดี หายากครับชุดนี้นะถ้า ใครพลาดนี่บอกเลย พลาดแล้วพลาดเลยนะครับไม่มีมาบ่อยนะบอกเลยนะครับคุณลูกค้านะก็ล้อพร้อมยางพร้อมใช้งานครับเอาไปในราคาเพียงนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทพอครับว้าวว้าวว้าว สองหมื่นห้าพัน บาทนะคนเล่นรู้กันครับอ่าถ้าเกิดบอกว่าแพงเลื่อนผ่านนะฮะคลิปนี้นะบอกเลยนะล้อแท้หายากคนเล่นรู้ กันดีครับว่าไม่แพงราคานี้นะเบิกใหม่โอ้โหไม่มีครับเบิกใหม่ต้องบอกงี้ครับว่าไม่มีอันนี้เป็นล้อแท้ย้ำนะครับล้อแท้ ที อาร์ ดี Thailand เอ็นไกเออแล้วก็มาต่อชุดที่สองครับชุดนี้นะโอ้โห ล้อเหมือนใหม่เลยฮะนี่ ล้อแท้ล้อไทยอีกแล้วครับชุดนี้นะสำหรับเจ้า ล้อสายลุยนะฮะคอสมิดนะครับคอสมิดนะโอ้โห ขอบสิบแปดครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะฮะตัวนี้หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าอ่าวันนี้ล้อสวยสภาพล้อประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวตากล้องพาลูกค้าดูในส่วนของสภาพล้อทั้งสี่ล้อหน่อย อ่าว่าสวยงามตามที่ราคาคุยไหมอ่าก็ ที่สองเป็นไงเอ่ยวงที่สองอ่าโอ้โหไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับบอกเลยคุณลูกค้านะอ่า สองวงผ่านครับให้สองผ่านครับอ่าวงที่สามเป็นไงเอ่ย วงที่สามวงที่สามก็ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับมีในส่วนของอ่าฝาในส่วนของสีลอกนิดหน่อยนะครับสีถลอกนิดหน่อยเราสีตามแต้มก็ได้นะอ่าก็แทบไม่เห็นเลยนะก็สามผ่านครับผมให้สามผ่านนะอ่าวงที่สี่เป็นไงเอ่ยวงที่สี่ วงที่สี่สภาพสวยครับไร้เกลือไร้ตำหนิเลยครับอ่าโอ้โห อ่าวงที่สี่ก็สวยครับสามผ่านสี่ผ่านโอ้โหก็วันนี้จัดในส่วนของล้อคอสมิกล้อแท้แล้ววันนี้จัดในส่วนของยางสายลุย บี เอฟ นี่ บี เอฟ ยู เอส เอ ด้วยนะฮะนี่ขนาดยางเท่าไหร่เอ่ยขนาดยาง อ้าวอยู่ตรงนี้เองสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ปียางปีอะไรเอ่ย ปีสิบเจ็ดนะฮะปีสิบเจ็ดนะครับอ่าตัวนี้ เค โอ สอง ครับอ่า เค โอ สอง อ่าผ้าใบสิบชั้นนะครับนี่สังเกตตรงนี้นะครับผ้าใบนะ พี อาร์ สิบ นะครับผ้าใบสิบชั้นนะสำหรับแก้มของอ่า บี เอฟ ตัวนี้นะก็ made in ชัดเจนครับ ยู เอส เอ นะชัดเจนนะครับ made in ยู เอส เอ นะก็รู้สึกยางจะมีในส่วนของอ่าปีสิบเจ็ด สามเส้นครับคุณลูกค้านะอ่าเดี๋ยวดูดูไปพร้อมกันเลย อ่าสิบเจ็ด สามเส้นอ่าเส้นที่สอง อีกหนึ่งเส้น อ่าเส้นที่สามอ่าปีสิบเจ็ดนะอีกหนึ่งเส้นเป็นปีสิบหกครับแต่บอกเลยดอกดอกดอกใกล้เคียงกันครับดอกใกล้เคียงกันนะอ่า ปีสิบหกอ่า ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่ายางนะครับว่า ดอกยางยังประมาณไหนครับแก้มยางก็ถือว่าสวยนะคุณลูกค้านะอ่าหลังจากที่เราดูก็ถือว่าสวยนะดอกยางเดี๋ยวมาดูดอกยางโอ้โหดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะคุณลูกค้านะอ่ามีในส่วนของอ่ากินกินริมบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับไหลตกบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้กินจนแบบว่าน่าเกลียดจนหายนะอ่าเส้นที่หนึ่งครับอ่าเส้นที่หนึ่งสภาพแบบนี้เลยครับเส้นที่สอง เป็นยังไงเอ่ยเส้นที่สองสวยนะฮะสวยนะเส้นที่สองนะคือแบบ สวยทั้งสี่เส้นน่ะต้องให้เห็นด้วยตาด้วยตัวเองนะฮะนี่เส้นที่สาม อ่าบอกเลยว่าสี่เส้นพร้อมใช้งานแน่นอนครับกับราคาคุ้มค่ามากๆกับราคาที่ได้รับไปนะที่จ่ายราคาที่จ่ายมากับคุ้มค่ากับอ่าสินค้าที่ได้รับไปนะฮะอ่าเส้นที่สี่โอ้โห บอกเลยสวยอ่ะตากล้องว่าไงสวยไหมเออสวยทั้งสี่เส้นเลยนะฮะนี่บอกเลยสี่เส้นล้อพร้อมยางพร้อมใช้งานนะฮะโอ้โหเบิกใหม่นี่ยางก็มีเส้นละหมื่นนะถ้าเบิกใหม่นะยางเส้นละหมื่นล้ออีกประมาณ สามสี่หมื่นไม่ไม่รู้แหละชุดนี้ต้องมี เจ็ดแปดหมื่นอ่ะอ่ะแต่วันนี้เราเอามาจัดให้ในราคาพิเศษพิเศษล้อมือสองสภาพดีนะยังไม่เทิร์นนะครับ สองหมื่น ห้าพัน บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวราคา สองหมื่นห้าพัน บาทครับถ้ามีล้อเทิร์นราคาลงอีกนะใครที่ดูอยู่รีบเลยนะครับสำหรับสายลุยนะครับขอบสิบแปด หกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยางสองหกห้า หกห้า สิบแปดปีสิบเจ็ด สามเส้นปีสิบหก หนึ่งเส้นเอาไปราคางามๆเลย สองหมื่นห้าพัน บาทราคาจับต้องได้นะฮะนี่แค่ได้ล้อไปนี่ก็คุ้มแล้วนะคุณลูกค้านะราคานี้นะแค่ล้อก็คุ้มแล้วนะยางนี่ถือว่าเป็นกำไรมากๆเลยนะสำหรับยางชุดนี้นะก็เดี๋ยวเรามาต่ออีกหนึ่งชุดนะครับวันนี้รีวิวทั้งหมดสามชุดขอบสิบแปด ที อาร์ ดี หนึ่งชุดแล้วก็สายลุยขอบสิบแปดอีกหนึ่งชุดแล้วก็โอ้โห สายล้อแท้ Toyota Toyota Fortuner ชุดแรกตัวนี้ก็ Fortuner เหมือนกันในส่วนของตัวนี้เป็น New Fortuner ปี สองพัน ยี่สิบ เนาะโปรเจกต์สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่า ที อาร์ ดี นะครับในส่วนของอ่าไม่ใช่ ที อาร์ ดี ดิตัวนี้เป็น Legender อ๋อ ยังติดในส่วนของชุดแรกอยู่เป็น ที อาร์ ดี นะอันนี้ก็ Toyota Legender นะครับขอบยี่สิบนะก็ สภาพล้อโอ้ย น้องๆป้ายแดงอ่ะทุกคนคือแบบมันสวยมากอ่ะทั้งหน้าทั้งหลังเลยคือแบบดูสภาพ รถแทบไม่ได้วิ่งนะวิ่ง ดูสภาพดิแบบโอ้โห น้องๆป้ายแดงอ่ะทุกคนคือแบบมันสวยมากในส่วนของทั้งล้อทั้งยางนะดูสภาพล้อดิ อ่าอันนี้แค่ล้างเฉยๆนะคุณลูกค้านะไม่ได้ทำอะไรมากนะอ่ารถวิ่งน้อยจัดนะครับอ่าคันนี้ วิ่งประมาณสักไม่เกิน ห้าพัน โลนะคันนี้นะเออบอกเลย ปียี่สิบเอ็ดแต่ว่าแบบไมล์น้อยมากเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพล้อหน่อยสภาพล้อนะอ่า สภาพล้อทั้งสี่ล้อบอกเลยโคตรสวยอ่ะอ่าไร้ตำหนิเลยไม่มีรอยเลยอ่าวงที่สองเป็นไง เฮ้ยวงที่สองก็สวยนะทุกคนนะวงที่สองนะสวยนะแล้ววงที่สามเป็นไงเอ่ยวงที่สาม เออ เอ้ยได้อ่ะสามผ่านนะผมให้สามผ่าน วงที่สี่เป็นไง โอ้โหน้องๆป้ายแดงเลยทุกคนคือบอกอย่างนี้เลยครับน้องๆป้ายแดงเลยเงาตาแตกไม่มีเกลือไม่มีตำหนิไม่มีซ่อมนะเดิมๆเหมือนน้องๆป้ายแดงอ่ะทุกคน แล้วก็ยางเป็น Dunlop ครับยาง Made in Thailand นะ Dunlop อ่าสองหกห้าห้าสิบ อา ยี่สิบนะฮะ ปียางปีอะไรเอ่ย ปียี่สิบเอ็ดนะหนึ่งสามสองหนึ่งครับบอกเลยแต่บอกว่าบอกไว้ก่อนนะคุณลูกค้านะปียี่สิบเอ็ดก็จริงแต่ดูในส่วนของดอกยางครับโอ้โห ดอกล่องโคตรลึกครับรถแทบไม่ได้วิ่งนะคันนี้บอกเลยนะไม่เกิน ห้าพัน กิโลครับคันนี้นะวิ่งไม่เกิน ห้าพัน กิโลเดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าคุยตากล้องพาดูสี่เส้นเลยอ่าแบบนี้ทุกเส้นเลยนะฮะ บอกเลยปีเดียวกันเลยหนึ่งสามสองหนึ่งทุกเส้นอ่ะเส้นที่สองอ่า เส้นที่สามโอ้โหสวยครับเป็นยางชุดเลยนะฮะเส้นที่สามเส้นที่สี่อ่ะเส้นที่สี่เป็นไงสภาพสวยๆเหลือๆดอกเหลือๆวิ่งอีกยาวๆนะฮะก็เดี๋ยวพาดูปีอ่ะหนึ่งสาม สองหนึ่งทุกเส้นเลยอ่ะหนึ่งสามสองหนึ่งทุกเส้นเลยอ่ะไล่ย้อนกลับอ่ะเส้นเส้นที่สามเป็นไงนี่เส้นที่สี่เส้นที่สามหนึ่งสามสองหนึ่งอ่ะ เส้นที่สอง อ่ะหนึ่งสามสองหนึ่งอ่าก็แรกเป็นไง หนึ่งสามสองหนึ่งเป็นยางชุดนะครับนะชุดนี้นะก็บอกเลยใครที่หาล้อในส่วนของอ่า Legender อยู่นะครับตอนนี้ใส่สิบแปดอยู่คิดจะเปลี่ยนยางคิดจะเปลี่ยนยางยางใหม่ก็ประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน แล้วนะใครที่คิดจะเปลี่ยนยางของอ่า Fortuner อยู่นะไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้นะครับอยากจะอัปเกรดมาเป็นจากขอบสิบแปดมาเป็นขอบยี่สิบนะมองหาชุดนี้บอกเลยคุ้มค่ามากๆนะสำหรับราคานะขออนุญาตเปิดราคาเอาไปใช้งานถูกๆเลยนะครับชุดนี้นะล้อพร้อมยางน้องๆป้ายแดงเอาไปเพียง สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นครับชุดนี้นะ สองหมื่นสามพัน บาทซื้อยางใหม่เฉพาะยางขอบสิบแปดนะเกือบ สองหมื่นหกพัน นะต่อชุดนะเฉพาะยางนะแล้วก็ชุดนี้ สองหมื่นสามพัน ได้ทั้งล้อได้ทั้งยางราคาโคตรถูกนะถ้ามีล้อเทิร์นที่ใส่อยู่นะราคาลดจาก สองหมื่นสามพัน ลงมาอีกโอ้โหโคตรถูกนะบอกเลยร้านนี้โคตรเด็ดอ่ะอ่ะแล้วก็อะไรนะแล้วก็บอกอะไรนะ โอ้แบบเออเขาบอกว่าพิเศษให้หน่อยนะสำหรับอ่าล้อเดิมสามชุดนี้นะก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ หนึ่ง สอง สาม สามชุดที่มารีวิววันนี้นะขอบสิบแปด สองไม่ว่าจะซื้อชุดไหนก็ได้ครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะแถมเสื้อร้านด้วยครับนี่นี่ที่เห็นอยู่อ่ะดูด้านหน้าก่อนด้านหน้านะอ่ะประมาณนี้ด้านหน้าด้านหลังอ่าด้านหลัง เอฟ ซี ร้านก้องล้อซิ่งนะซื้อล้อสามชุดนี้ชุดไหนก็ได้ครับแถมเสื้อหนึ่งตัวตรงรุ่นตรงไซส์สำหรับลูกค้านะอยากได้ L X L M บอกได้ครับตจวมีบริการจัดส่งนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับแถมเสื้อร้านสวยๆไปด้วยครับหนึ่งตัวนะ ล้อ ที อาร์ ดี Fortuner ตรงรุ่นนะฮะใส่กระบะได้ เอส ยู วี ได้ครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้ ก้า สองหมื่นห้าพัน สายลุยคอสมิดพร้อมยาง บี เอฟ ยู เอส เอ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ล้อถอดป้ายแดงในส่วนของ Legender นะครับ สองหมื่นสามพัน บาท ซื้อชุดไหนก็ได้แถมเสื้อร้านฟรีๆหนึ่งตัวครับ ก็พิกัดร้าน บางทรายครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอยู่บางทรายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ ขาออกกทมครับอ่าขาออกชลบุรีนะครับ ขาออกชลบุรีมุ่งหน้าไปทางกทมครับนี่จุดสังเกตก็ถ้ามาถึงหน้าร้านเราก็จะมีตัวพระเอกหลักนะครับเดอะฮักยักษ์เขียวยืนต้อนรับอยู่นะครับ ตรงนี้ ฝากไปด้วยนะ ถ้าใครมาจากชลบุรีนะในเมืองนะ จะเห็นเดอะฮักยักษ์เขียว หรือว่าในส่วนของสังเกตในส่วนของไฟแดงตรงนู้น สังเกตหลักๆเลยก็จะเห็นป้ายเลนโซ่ที่เห็นอยู่ด้านบนนะ ป้ายเลนโซ่เห็นเด่นตั้งแต่ไกลเลยตั้งแต่ไฟแดงนะ ก็หรือถ้ามาไม่ถูกก็ฝากไว้ด้วยครับ จี พี เอส มีนะ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพิมพ์ตรงตัวเลยนะฮะสำหรับภาษาไทยเลย ร้านเว้นวรรคก้องล้อซิ่งเว้นวรรคชลบุรีนะ มี Google Map มาถึงหน้าร้านเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ชุดราคาพิเศษพิเศษสำหรับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะสำหรับวันนี้ขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พร้อมกับล้อดีๆเด็ดๆสามชุดนี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ สวัสดีครับ